ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ล่องแก่งแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่ล่องแก่งสุคิรินเป็นยังไง อ้าวดูเลย โอ้ เดี๋ยวเราดูนะคะ ไปเลยค่ะน้ำไหลแล้ว
น้ำไหลแรงมากเลยสนุกดี
น้ำไหลแรงมากเลย
แต่เรียกว่าชอบค่ะ ชอบค่ะ
โน่ดูท่าพี่พายเรือนู่น
เฟ่ๆว่ะ
พี่นี้โหพี่นี้ชำนาญมากเลยอ่ะนอนพายเรือ
อ๋อเนาะ
แหมนอนพายเรือ
เขาไม่ได้พายกูเขาพายใหญ่
ไม่ไม่เหนื่อยให้มาให้มาหาแค่นี้เจ้าเหนื่อย
จ้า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  ทุกคนครับตอนนี้เห็นบ้าหมดแล้วนะครับ
เห็นป้าอุ่นกับพี่เอเป้แล้วครับเห็นลุงแป๊ะด้วย
ใช่ครับ
โอ้แมลงปอนุกกับผีเสื้อนี่ลูกนี้
นะครับ
นี
อู้ ดีใจมากเลยนะ
ดีใจมากเลย
ใช่ลงแบะลงมาชน
ลุงแป๊ะกับพี่เอเป้เอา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  เอาไปเลย
เคยเห็นอ่ะ
ไม่เห็น
มีใครเรือ ไปยังไงอ่ะ
เรือน้ำมันน้อยแล้วลูกเรือมันติดของแล้ว
มันติดมันติดหินอะมะ
ใช่ติดหิน โอ้โอ้พี่
พี่กลัว
ไม่กลัวแล้วลูกน้ำแค่นี้เออน้ำมันตื้นไงมันเลยติด
เมื่อวานนี้พอดีแล้วทางแรง
น้ำเยอะเลยใช่ไหม รู้เลย
อ้าวคุณว่าทุกคนมาอะไรกันนี้
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ว่าเรือใครจะคว่ำบ้าง
ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งแล้ว มาตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่เราอยู่ที่หนึ่งเลยตอนนี้
ตอนนี้คนกำลังจะอยู่คนที่สอง
ไปเลยไปรอเพื่อนไปรอเพื่อนโน่ เอาทุกคน ไหนป๊าป๊าเนาะ
บ้าอยู่คนสุดท้ายเลยมั้ง
ป๊าป๊าอยู่คนสุดท้ายหรอ กับน้องแอนฟิวจะตื่นเต้นหรือเปล่า
จะไปเจอสมหน้าที่เล่นน้ำกันเลยครับ
นี่ของดีสุขิรินค่ะ
นู่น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 
ผีเสื้อ
ตอนนี้เรามาพบกับผีเสื้อแล้ว
ใช่
ตอนนี้
อ้าวพี่ริเวอร์ พี่เวอร์หันมาเร็วพี่เวอร์ โอเค
ไปได้ต่อ
ไปได้เลยค่ะ
เย้
ระวังชนหินนะระวัง ความนะ
ไหนบอกว่าจะให้ความไง
ความ ความ
อ๋อลงไปเล่นน้ำแล้วเหรอ ได้ไงเนี่ย
พอระวังชนหินพอ
พอระวัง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 นั่นไง
เอาฝั่งนู้นไว้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เรือคว่ำ
เรียบร้อย พอแกล้งพี่ตุ้ย พี่ตุ้ยว่ายน้ำเป็นเปล่า
อันนี้ก็เกี่ยวกับ
ตอนนี้ที่สำคัญคือ
นะได้กินน้ำเรียบร้อยเลย
ออกมาคว่ำมาถ้ามันคว่ำมามาตกใจไหม
ตกใจเลยหมาม่าทำไม่ถูก <laughs> ริเวอร์ แต่ยืนถึงไหมน้อง ยืนถึงไหมตรงนั้น
วางวางวางนั่นไง ว้าลาลาลา
ตามนานาการลง
อ้าวสุดยอดสุดยอด
ติดอยู่สี่รอบ
ระวังมือลูกระวังมือ
เมื่อกี้พิชิตมาสองลำแล้ว
คือ
กินน้ำ
ทำไมอ่ะ
ชนหินนั่นแหละลูก ต้องบอก
เมื่อกี้ด้วย
กวาดน้ำ
ลูกจ๋าระวัง น้องระวังหิน อย่าให้ชนหิน
ระวัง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 ว้ายชนเรือกันเอง
โอ้โหไอไอไอคนข้างหน้าคนข้างหลังมองหน้าคนกลางมั่งเลย มองหน้าคนกลางคนกลางมองทำหน้ายังไงมองมั่ง
บอกว่าระวังชนกันเอง เอ้า
อ่ะลูกลงเลย น้องพายไปข้างๆหน่อยค่ะริเวอร์จะลง ริเวอร์ลงเลยลูกมายืนกับ daddy แต่ว่าลูกอย่ามาที่ลึกนะลูกเห็นอยู่ตรงนั้นหินน่ะ โอ้น้องแอนฟิวฟิวค่ะ สนุกไหมฟิวสนุกไหม ฟิวสนุกไหมครับ ฟิวสนุกไหมลูก สนุกอ๋อ
หลังไม่
ชนหินเนี่ยชนหินเร็ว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  เอ้ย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  โอ้
มองมอง
รอดรอดรอดสนุกไหมครับลูกบอกมาม่าก่อนสนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม ป๊าป๊าน้อง
มากลับมาเล่นที่น้ำตก
ว่าโดดตรงนู้นน้ำลึก
โอ้จะไปเล่นที่น้ำตกโอ้โหกล้ามากเลยเอง ลอยคอไปเลยฟิลเอง นุไปไปยืนกับเวอร์นุ อืม อ่ะไม่ต้องบอกอันนี้เขาเซียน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  รอดรอดลูกรอดรอดเอาเร็วเร็วระวัง อย่าให้โดนหินอย่าให้โดนหินอย่าให้โดนหิน อ่ะขึ้นเรือค่ะหมดยังหมดยัง ว้าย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  อย่าให้โดนหิน ว้าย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  ปัง อ่ะไปเล่นตรงนู้นครับ อ่ะโชว์ลีลาพี่สตาฟหน่อยเออ อ่ะโชว์ลีลาพี่สตาฟ เอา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  พี่โอได้นะเมื่อกี้อะได้ พี่โอได้ลูก ได้ลูกพี่โอได้ลูก อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เอาไปค่ะ
ตรงนู้นอยู่ได้ มามาตรงนู้นอยู่ได้ ไปไป เรือเรือความเรือความแบบพูดกัน เฮ้รับมาได้นะ ป๊าป๊า
ตรงนู้นรถติด ติดไฟแดง
แล้วก็มีไม้ไผ่เป็นเป็นใบพัดอยู่ด้วย ไม่ได้
แอนฟิวชอบไหมครับ
ฮะ
แอนฟิวครับชอบไหม ชอบหรอ
เฮ้ยดอกไม้
โอ้ดอกไม้ สนุกจังเลยสนุกไหมลูก สนุกไหมครับ สนุกมากเนาะ
แล้วไหนอะ ไปนู่นกันเลย
ป้าป้าอย่ามั่วป้าอย่ามั่วนะอย่ามั่วนะพระมหาเทวีเจ้า <laughs> นี้ ค่าขนมเซเว่นยังไม่หมด
ตอนนี้เราก็ออกจาก
เลยครึ่งทางแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแล้วเราไปไหนต่อ
ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะ
แหมแหมแหมมีการแวะชมวิวใต้โขดไม้เหรอ <laughs> อันนัทแกล้งแกล้งแล้วแกแกล้ง
นะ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  อย่าอย่าอย่าให้เสียชีนะพี่
ตรงนี้น้ำลึก ครับ สีขุ่นเลยพี่ว่าเอามือขึ้นเลย ยังลูกอันนี้ห้อยเล่นน้ำใครจะลงเล่นก็เล่นเลยลูก
Tak boleh. Tak apa, tak apa.
ไปเข้าเส้นชัย
Dah le, dah le. Dah pakai kaki. Ni.
หาวแล้วหาวแล้ว
จับซะแน่นเลย หายยัง หายยัง
ลงพักเหรอ มาลงเล่นน้ำเลยเหรอ
เจ็บเท้าน้อง อ้าวน้องพายมากับพี่เวอร์ เอามา
ฟ้าพอแล้ว
ป๊าป๊าพอแล้ว พี่ริเวอร์
ครับ
พายเรือไปชนไปเจอใครเนี่ยไปชนใคร
ไม่เป็นไร
เจอใครนี่เจอใคร
เจอป้า
<laughs> เจอป๊าป๊าน้องหลับหรือยัง
น้องหลับยัง
น้องหลับยัง ยังไม่หลับเลยเหรอมาม่าเห็นหาวแล้ว ฮัลโหล
ล้างหน้าอยู่ครับ
โอ้ยง่วงง่วงหิวไหมหิวไหม หิวเน้นเน้นไหม ไม่หิว
โอเค โอเค
ขึ้นแล้ว
วิจารระวังด้วยนะ เออแอนจับแอนฟิลด้วยนะมันถอดไอ้นั่นแล้ว
เอ้ย แม่เดี๋ยวลูกจะว่ายไปถ้าลูกจะไม่ว่าย